ทุกความเชื่อย่อมส่งผลต่อการกระทำและบางครั้งที่เกิดขึ้นเพราะฝืนทำในสิ่งต้องห้ามนั้นๆ
เอ๊ะ นั่นมัน
นิ้วกุดเพราะเผลอชี้รุ้งกินน้ำ โดนแฟนบอกเลิกเพราะซื้อรองเท้าให้แฟนในวันเกิด ชีวิตช่วงนี้ซวยหนักอัปมงคลมากๆเพราะดันเผลอไปตัดผมวันพุธ หมดตูดเพราะกวาดบ้านตอนกลางคืน และยังมีสิ่งต้องห้ามอีกมากมายที่ทำให้บางคนนั้นเป็นทุกข์กันโดยไม่รู้ตัว แต่คนนี้มีความสุข เพราะว่าได้อ่าน Let's Comic ฉบับต้องห้ามที่มีการ์ตูนต้องห้ามอยากท้าทายให้อ่านกันคอลัมน์ Let's Pick ที่ได้ต้อเสลดทอยมาโชว์ให้ดูบทสัมภาษณ์จากศิลปินสุดแรงแห่งประเทศไทยวสันต์สิทธิเขตและบทความที่พูดถึงศิลปินสถานที่และของเล่นต้องห้ามพิเศษแถมโปสเตอร์ทุกเล่มทั้งหมดนี้อยู่ใน Let's Comic Forbidden Issue Let's Comic ฉบับต้องห้ามซื้อได้แล้วตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป